ชัดเจน ฟลุค เกริกพล อัปเดตสถานะหัวใจน้องอชิหลังกลับมาโสด ตอบคำถามเรื่องลูกชาย เรียกว่าเป็นลูกดาราที่กำลังถูกจับตามองในช่วงนี้สำหรับอาชิ อาชิรวัตรหรือน้องอาชิมัสยวานิช ลูกชายของฟลุค เกริกพลและอดีตภรรยาโบชยาดา ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเราจะเห็นน้องอาชิกันมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มซะแล้ว แถมยังหล่อ เท่ ออร่าจับอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้น้องอาชิเคยคบหาดูใจกับมิย่าทองเจือ ก่อนที่ทั้งคู่จะเลิกรากันกลับมาโสดเต็มตัวอีกครั้ง ล่าสุดทางด้านของฟลุค เกริกพลได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ ตอบคำถามถึงเรื่องลูกชายพร้อมอัปเดตสถานะหัวใจของน้องอาชิ อัปเดตหน่อยอาชิลูกชายโสดไหม เท่าที่พ่อรู้โสด แต่เขาอาจจะไม่บอกก็ได้ ถามว่าพ่อกับอาชิใครเจ้าชู้กว่ากัน พ่ออยู่แล้ว แต่สมัยก่อนไง อย่างอาชิไม่เคยเจ้าชู้เลยนะ หลังจากที่เขาเลิกรากันสภาพจิตใจอาชิเป็นยังไงบ้าง มีเศร้าอยู่ช่วงนึง เป็นเรื่องปกติของเด็กวัยรุ่น เวลาอินมันก็จะอินมาก จนเราต้องสอนว่าใจเย็นๆ อย่าไปรักใครมากเกินไป อยู่กลางๆ ตอบเรื่องลูกที่หลายๆคนอยากรู้ เท่าที่พ่อรู้โสดอยู่จ้า จบนะสาวๆ